พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้แล้ว กับกระเบื้องราคาดีมีคุณภาพ ในงานมหกรรมกระเบื้องดูราเกสเซอร์เกต Festival ลดแหลกแจกทั้งงาน ซื้อสินค้าดูราเกตและเซอร์เกตวันนี้ ครบทุก 8,900 บาท รับไปเลย บัตรกำนัลเทสโก้โลตัส 100 บาท ย้ำ บัตรกำนัลเทสโก้โลตัส 100 บาท แล้วพบกันที่ร้านโฮมสุขภัณฑ์ ข้างมหาวิทยาลัยพายัพวันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ เท่านั้น รอช้าไม่ได้แล้วนะ พลาดไปเสียดายแน่ สอบถามเลยที่เบอร์ 053 126 000 ถึง 3 Boss Event Group สื่อโฆษณาครบวงจรต้อง Boss Event Group